อ่ะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ชีวิตติดบูธ
ครับ
ออกทุกอีเวนต์ทุกเดือน
ก็เร่งหาเงินครับ อยากจะใช้หนี้สินที่มีให้หมดให้เร็วที่สุดครับ
อืมตอนนี้มันเบ็ดเสร็จมันเหลือประมาณเท่าไหร่ครับถ้าคำนวณ
ถ้ายอดของแม่ปูนาล่าสุดก็เหลือประมาณแสนแปดแล้วก็เจ้าอื่นๆอีกปะปลายอีกเนี่ยรวมๆแล้วประมาณสาม สามแสนประมาณประมาณนั้นครับกลมๆนะครับกลมๆ
ก็รวมแล้วทั้งหมด ห้าแสนนะครับหรือว่า
ของผมเนี่ยมันห้าแสนกว่าบาท
อ่า
ของแม่ปูนาสองแสนแปดหมื่นสี่พัน
อืม
แล้วก็เจ้าที่เป็นเจ้าหนี้รายวันเงินรายวันอะไรพวกนี้ครับรวมๆแล้วเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณห้าเกือบหกแสน
อืม
ครับตอนนี้ก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วครับ
อืมณวันนี้มันหายใจคล่องขึ้นแล้วหรือยังครับกับชีวิตของเรา
หายใจคล่องขึ้นครับมัน มันมันได้มีโอกาส ลืมตาอ้าปากมีช่องทางในการที่เราจะมีรายได้จากงานที่ ที่พี่ๆเขาให้โอกาสผมอย่างงานผู้หญิงทำมาหากินงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยอะไรเงี้ยครับเราได้มีรายได้เข้ามาพอรายได้เราเข้ามาเราก็ทยอยทยอยให้ก็ไม่ได้เก็บไว้กับตัวนะครับทยอยทุกคนมากบ้างน้อยบ้างก็ทำให้มันหมดเร็วที่สุดครับ
อืมใน part ของเจ้าหนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับกับการเห็นความพยายามของเรา
ก็ เขาก็เขาก็เห็นถึงความพยายามของผมนะ มัน มันก็ทำอะไรไม่ได้มากนอกจาก นอกจากอยากให้เขาเข้าใจเขาก็เห็นว่าเราตั้งใจจริงๆมันช้าหน่อยแต่เราก็ตั้งใจที่จะหาเงินมาคืนเขาจริงๆไม่ไม่ได้อยากแบบยืดเยื้อแล้วเพราะก่อนนั้นเนี่ยเราไม่มีช่องทางพอเรามีช่องทางเราก็อยากจะรีบอยากจะเร่งเพราะเราไม่อยากจะ
อืม
เราเราไม่อยากจะมีดินพอกหางหมูไปนานๆอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
กับยอดหนี้ที่เหลือพี่จั๊กกะบุ๋มแบบวางไว้ว่าปีนี้หรือปีหน้าหรือ
ไม่เกินปีนี้ครับยอดหนี้ทั้งหมดไม่น่าจะเกินปีนี้ครับ
ห้าแสนกว่าบาทเนี่ยนะครับรวม
ใช่ใช่ไม่น่าจะเกินนะครับ
รายรายวันเรายังต้องจ่ายอยู่ไหม
ไม่น่า รายวันตอนนี้ก็ยังต้องจ่ายทุกวันครับ
อืม
จ่ายทุกวัน
วันละเท่าไหร่
ตอนนี้ลดขนาดลงมาเหลือประมาณ สองพัน กว่าบาท
อืม
จากที่ผมเคยส่ง สี่หมื่น ห้าหมื่น อย่างเงี้ยตอนนี้ลดลงมา
อืม
จากเจ้าหนึ่งส่ง ห้าพัน สามพัน เงี้ยขอเลยครับทุกคนได้วันละสองร้อย
เออ
อืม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 
คนละสองร้อย
แต่แต่มันเราขายทุกวันอย่างนี้มันก็มีแบบ พอที่จะจ่ายแบบรายวันใช่ไหมพี่
ใช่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 แต่เราก็เจียดวันไหนที่เรามีมากเราก็จะแบ่งให้เขามาก
อ่า
วันไหนที่เราสามารถส่งได้ทุกวันเราก็จะส่งทุกวัน
อืม
หยุดบ้างส่งบ้างหยุดบ้างส่งบ้างเอาก้อนนี้มาใส่ก้อนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ยังมีของเราที่เราจะใช้กินใช้
อืม
อะไรอย่างนี้อยู่ไหม
เงินที่เหลือส่วนมากจะเป็นเงินทุนที่แบบเอามาต่อยอดงานต่อไปซื้อของเป็นต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
อืม
ก็แสดงว่า
เผื่ออุบิเหตุอะไรก็ยังมีเงินทุนสำรองที่เก็บไว้ไม่ได้แบบใช้จ่ายซุยรุ่ยซุยร่ายเลย
อืม อืมอืมอืม
อืมอืมคิดไหมว่าว่าเราจะมีทางแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะวันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมืดมนจน อยากจะคิดสั้นอย่างเงี้ยจนวันนี้มัน
คือ ผมมองเห็นโอกาสผมก็เห็นแสงสว่าง
อืมอืม
ผมมีกำลังใจก็จาก จากงานที่ผู้ใหญ่ให้จาก
อืม
จากโอกาสที่ผู้ใหญ่เขาเขาหยิบยื่นให้ เว้นที่ เล็กๆให้ผมได้มีที่ยืนทำมาหากิน
อืม
พอที่จะมีรายได้ เอาไปแบบจุนเจือใช้หนี้ใช้สินต้องกราบขอบคุณพ่อเป็ดเชิญยิ้มแล้วก็ทาง organizer ที่จัดงานทุกท่านเลยครับที่เปิดโอกาสตรงนี้ให้ผมได้มี ช่องทางในการลืมตาอ้าปากได้
พี่พี่ผมคิดว่าอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเขาเอ็นดูแล้วเขาให้โอกาสเราเพราะอย่างบางคนเขาอาจจะไม่มีโอกาสเหมือนเราขนาดนี้แต่เรามีมาเรื่อยๆ
ผมคิดว่าผมยังมีบุญเหลืออยู่หน่อยนึง
อ่าอ่า
<laughs> แล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับมันเป็นโอกาสสุดท้ายของผม มันเป็นโอกาสสุดท้ายของผมจริงๆ
อืม
ก็ รับโอกาสนั้นไว้แล้วก็สัญญากับทุกคนแล้วก็บอกทุกคนเลยว่าผมจะทำโอกาสตรงนี้ให้มันดีที่สุด เพราะเหลือโอกาสนี้โอกาสเดียวแล้วสุดท้ายแล้วครับ
อย่างงานในวงการบันเทิงอะครับตอนนี้มีติดต่อเข้ามาหรือยัง
งานในวงการบันเทิงตอนนี้ยังครับยังไม่มีล่าสุดก็มีแค่เล่นละคร สั้นๆเป็นละครสอนใจสั้นๆครับ
แต่เราก็ยังน้อมรับเวลาถ้าใครยื่นมือมาช่วยเรื่องแบบงานในวงการบันเทิง
ถ้ายังเชื่อในในในความสามารถยังเชื่อในในในสิ่งที่ ถ้ามอบโอกาสให้ผมผมก็จะทำให้มันเต็มที่ครับ
แสดงว่ามันยากกับการที่จะพิสูจน์ให้เขากลับมาเชื่อใจเราได้อีกครั้งค่อนข้างยาก
ก็ต้องบอกว่าในอดีตผมก็ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่นะครับ
อืม
ก็ ก็ค่อนข้างที่จะเกเรพอสมควรแต่ผมก็เชื่อว่าวันหนึ่งวันนี้เวลามันทำให้ผมเติบโตขึ้นอะไรอะไรมันทำให้ผมมีสติสัมปชัญญะในการดำรงชีวิตมากขึ้น มันผ่านความ บกพร่องมันผ่านความเสียหายมาเยอะมากๆแล้วถ้าผมไม่เลือกที่จะคว้าหรือรับโอกาสสุดท้ายนี้ไว้ ผมก็มั่นใจว่าผมก็คงจะต้องไปเกี่ยวข้าวตามต่างจังหวัดไปดำนาไป ผมเลือกที่จะรักษาโอกาสนั้นไว้ดีกว่าครับ
พี่บุ๋มบวชยังบวชเรื่องเรื่องบวช
อย่างเรื่องบวช
อ่าเรื่องบวชอย่างที่เคยแจ้งไว้ว่าเรื่องการบวชของผมเนี่ย ตอนที่ผมแถลงครั้งแรกว่าหลังจากที่ผมเสร็จเรื่องเสร็จราว
อืม
หลังจากที่ผมเคลียร์หนี้เคลียร์สินเคลียร์ตัวเองแล้ว ยังยืนยันครับ ว่าจะบวชแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่
ก็คงอาจจะเป็นปีหน้าเลยที่เคลียร์หนี้เสร็จทุกอย่าง
ใช่ใช่ครับใช่ใช่อาจจะเป็นปีหน้าเลยก็ได้ครับ
อย่างนี้เรามีเช็คดวงไหมครับผม เช็คดวงเรามะมีการแบบว่าเพราะว่าชีวิตเริ่มแบบว่าดีขึ้นเรื่อยๆเออ
กลับมาดีขึ้น
ก็ ก็มีบ้างครับมีมีมูบ้างมีปรับนู่นปรับนี่ที่มันเป็นโง่เฮงฮวงจุ้ยบริเวณหน้าตาของเราก็มีนิดๆหน่อยๆครับมันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ไปทำอะไรมาพี่
ก็ไปเสริมหล่อผมก็ไปทำคิ้วมา
เออเห็นอยู่
ผม <laughs> ผมก็ไปติดหล่อหน่อยนึง
อ่าอ่าอ่า
ทำคิ้วสักสีปากอะไรอย่างเงี้ยเสริมเสริมโง่เฮงก็โดยอาจารย์นกสักคิ้วโง่เฮงให้ผมอะไรเงี้ย
เออ อืม
ก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อหลังจากที่ไปทำมามันก็มีอะไรดีๆเข้ามาหาผมเรื่อยๆนะ
อืม
อืม
แต่ว่าของพวกนี้ มันอยู่ที่ตัวเราซะส่วนมากได้รับโอกาสมาแล้วได้สิ่งดีๆที่มันเข้ามาหาเราแล้วรักษาไว้อย่างเดียวครับตอนนี้
โอเค
ขอบคุณมากๆนะครับ
พี่บุ๋มกล้องนี้หน่อยครับ